แต่ก้าวไกลยังไม่ยอมแพ้
ไม่ยอมแพ้ครับ
ยังไม่ยอมตายก็ต้องบอกว่าตายแต่ไม่ยอมตาย
อืม ครับ
นะครับ ก็ตอนนี้ก้าวไกลก็ยื้อที่จะเสนอชื่อคุณพิธาอีกรอบหนึ่งให้ได้นะครับ
ครับ
หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับเมื่อวันที่ 16 สิงหาคม ที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ไม่รับคำร้องเรื่องที่จะบอกว่ามติสภานั้น ขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ในการที่ไม่ให้คุณพิธาโหวตรอบสอง
ใช่ครับ ครับ
นะครับศาลบอกว่าไงครับ
อ่า ครับเป็นคำร้องที่ยื่นโดยผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับศาลรัฐธรรมนูญมีมติเป็นเอกฉันท์เลยนะครับ
ครับ ครับ
บอกว่า เหตุผลบุคคลที่จะมีสิทธิ์ยื่นคำร้องต่อศาลนั้นต้องเป็นบุคคลซึ่งถูกละเมิดสิทธิ์โดยตรงฮะ
ครับคนยื่นไม่ใช่ผู้เสียหายนะครับไม่ได้ผู้เสียโอกาสนะ
ใช่ครับ ครับ
คำร้องเขียนเนี่ยจริงๆเนี่ยมีหลายเรื่อง
ครับ
เรื่องแรกเลยเรื่องคุณพิธาในเอกสารของศาลรัฐธรรมนูญนะที่เห็นเนี่ยนะครับมีหลายเรื่องรวมทั้งเรื่องคุณ
ใช่ครับ ครับ คุณศักดิ์สยามด้วยนะครับ
ศักดิ์สยามด้วยนะครับทีนี้เนี่ยในคำร้องนี้จะเป็นการดับฝันคุณพิธาจริงหรือไม่
ครับ
ถ้าอ่านคำร้องเนี่ยน่าจะดับฝันนะ
ใช่ครับ
ก็คือสามารถโหวตคนอื่นได้
ครับ
ไม่ต้องรอคุณพิธาแต่คุณพิธาซึ่ง เขาก็มีบอกว่าถ้าจะศาลพิจารณาได้คุณพิธาต้องร้องเอง
ครับ
คุณพิธาประกาศเลยนักข่าวไปสัมภาษณ์ว่าจะร้องไหม
อืม
คุณพิธาบอกว่าไม่ร้อง
ไม่ร้องครับ
คุณพิธาให้ผลว่าไงนะ
ครับบอกว่าไม่ได้ยื่นเพราะอย่างที่บอกว่าเป็นเรื่องของนิติบัญญัติก็อยู่ที่นิติบัญญัติคิดว่าเป็นปัญหาของสภา
ครับ ครับ
ดังนั้นก็ควรแก้กันที่สภาอย่างที่คุณรังสิมันต์โรมนะฮะสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลได้ยื่นญัตติหารือต่อที่ประชุมไปแล้วก็คืออย่างนี้ส่งสัญญาณว่าวันที่22ก็จะหยิบญัตติเนี้ยขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
ครับ ครับ แน่นอนฮะแล้วก็คุณพิธาก็พูดเรื่องนี้ว่าบอกเองว่าไม่ให้คุณรังสิมันต์เนี่ย
นะครับ คุณรังสิมันต์นะฮะ ครับ
บอกว่าไม่ให้คุณพิธายื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญนะเพราะไม่เห็นด้วยที่จะไปยื่นนะครับเพราะว่า
ครับ บอกว่ายืนยันมาตลอดว่านี่เป็นกิจการของรัฐสภาศาลรัฐธรรมนูญไม่ควรเข้ามานะครับ
นะครับ และคุณพิธาก็บอกว่าตัวเองยังไม่หมดโอกาสนั่งนายกนะ
ครับ ใช่ครับ
แกคิดอะไรนะ บอก
<laughs> บอกว่ามติศาลรัฐธรรมนูญไม่รับคำร้องถือว่าไม่ได้อยู่เหนือความคาดหมายและไม่ได้เป็นการปิดฉากการชิงเก้าอี้นายกยังสามารถที่จะเสนอชื่อผมชิงเก้าอี้นายกได้อีกฮะ
ไปฟังเสียงคุณพิธากันดีกว่าครับ
ครับ
อ๋อก็ผมคิดว่ามันเป็นปัญหาของสภาเราก็แก้กันอยู่ที่สภานะครับ อย่างที่ โรมได้ยื่นญัตติไปแล้วนะครับ แล้วก็ผมว่ามันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่บอกว่าจะเกี่ยวข้องอะไรกับการสิ้นสุดหรือว่าปิดฉากการเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีแค่ประธานสภาบอกว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปก็คงสามารถที่จะยังไปต่อได้ แต่ผมคิดว่าปัญหาของสภาก็แก้ที่สภา
จะยื่นเองไหมครับเพราะว่าศาลให้เหตุผลว่าไม่ได้เป็นผู้เสียหายโดยตรงมาร้อง
ไม่ยื่นเองครับ อย่างที่บอกว่าเรื่องของนิติบัญญัติก็อยู่ที่นิติบัญญัติ
ไม่ยื่นแต่มั่นใจว่าเสนอชื่อตัวเองได้
ครับ ครับ
นะครับเหมือนกันแน่นอนพอมั่นใจอย่างนี้ทั้งคุณพิธาและพรรคเนี่ยคุณรังสิมันต์ เสนอแน่
ครับ
นะคุณรังสิมันต์โรมเสนอยติ หารือทบทวนมติสภาที่ไม่ให้คุณพิธาเนี่ยโหวตรอบสอง
ครับ ครับ
นะครับเรื่องนี้คุณรังสิมันต์ยื่น เสนอยติตั้งแต่วันที่4นะ
4ครับ
สรุปคือ4สิงหา
เป็นวันที่4สิงหาครับที่ตอนนั้นจะมีการโหวตนายกแล้วไม่ได้โหวตนะครับที่เลื่อนออกไป
ใช่ ไม่ได้โหวตเลื่อนออกไปแต่
แล้วก็มาพิจารณาเรื่องนี้
วันนั้นเนี่ยเป็นวันที่เรื่องของรัฐธรรมนูญเข้า
จะพิจารณารัฐธรรมนูญปิดสวิตช์สว
แก้รัฐธรรมนูญนะ
ทางนี้ยื่นมาแทรก
คุณ
นะครับ
รังสิมันต์ยื่นด้วยปากเปล่าและมีเสียงรับรองครบนะ
ใช่ครับ ครับ
ที่ผมบอกว่าแสดงว่าคุณกังวลกับเรื่องตำแหน่งนายกไม่ได้กังวลกับเรื่องรัฐธรรมนูญ
ใช่ ใช่ครับ
ไม่ได้เอาจริงเอาจังกับแก้ไขรัฐธรรมนูญนะ
ใช่ครับ
แบบนี้นะครับ
แล้วก็มีการไปอ้างอิงย้อนไปถึงมติวันที่19กรกฎาคมที่เราจำสับสนเนี่ยนะครับก็คือ19กรกฎาคมเนี่ยตอนนั้นสภาไปมีมติว่า
ครับ ครับ
ส่งเสนอชื่อซ้ำไม่ได้นะครับทางก้าวไกลเขาเลยไปยื่นยติอันนี้
ก็มีการ อาจารย์วันนอร์เนี่ยก็
ครับ
ไม่ให้เสนอนะ
ครับ
แล้วก็สมาชิกรัฐสภาก็มีการถกเถียงกันเยอะวันนั้นนะ
ครับ
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยอาจารย์วันนอร์เนี่ยใช้อำนาจประธานในที่ประชุมนะเลื่อนการประชุมไป
ครับแล้วก็ปิดประชุมไปเลย
นะครับปิดประชุมไปเลยทำให้ไม่ได้พิจารณานะครับทีนี้เนี่ยที่พี่ก๊อฟบอกนะครับคุณรังสิมันต์พูดชัดเจน
นะครับ ครับ
ว่าจะเสนอยตินี้เข้าไปซ้ำ
ครับ ครับ
นะครับ ก็ในโอกาสจะ คุณรังสิมันต์บอกว่าในโอกาสที่จะเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งต่อไปก็ต้องรอประธานรัฐสภาซึ่งกำหนดแล้ว22เนี่ย
ครับ
พรรคก้าวไกลยืนยันที่จะเสนอยตินี้ ยติทบทวนมติ
ใช่ครับ
แล้วเสนอชื่อคุณพิธาแข่ง
ครับ
ใช่ไหมเขาจะเสนอแข่งใช่ไหม
ก็หวังว่ากระบวนการนี้ ใช่ครับกระบวนการนี้จะทำให้รัฐสภาทำสิ่งที่ถูกต้องและยืนยันว่าไม่ใช่การตีรวนทางการเมือง
ครับ ไปฟังเสียงของคุณรังสิมันต์เรื่องนี้กันครับ
ครับ ครับ
สภานะครับยังสามารถทบทวนได้ ซึ่งวันนี้นะครับผมเองก็จะนำเสนอต่อท่านวันนอร์นะครับว่า จริงๆเราใช้เวลานะครับเรากำหนดเวลาได้ว่าในส่วนของญัตติที่จะทบทวนเนี่ย ไม่มีความจำเป็นที่อาจจะต้องใช้เวลายืดยาวอะไรนะครับใช้เวลาของสภาสั้นนิดเดียว เพื่อให้โอกาสสภาในการพิจารณาในสิ่งที่ตัวเองอาจจะทำพลาดไปนะครับ คงไม่ต้องลงรายละเอียดนะครับว่าพลาดอะไรไปบ้าง ผมคิดว่ามันมีความประจักษ์ชัดเจนอยู่แล้ว ดังนั้นนะฮะก็ยืนยันนะครับที่จะเสนอยติต่อไปนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก๊อฟเป็นไปได้ไหมวันที่22เนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยหนึ่ง
ครับ ครับ
ยังไม่ได้พิจารณาชื่อคุณเศรษฐาก่อน
ก็เป็นไปได้ถ้าอันนี้ยืดเยื้อถ้าเรื่องนี้ยืดเยื้อ
เพราะคุณรังสิมันต์และพรรคก้าวไกลต้องบอกว่ายตินั้นค้างตั้งแต่วันที่
ใช่ครับ
4เพราะฉะนั้นจะเสนอยติอื่นมาตัดหน้าไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เสร็จแล้วก็ต้องอภิปรายและโหวตกัน
อย่างน้อยต้องโหวตอันนี้ครับ
ต้องโหวตยตินี้ว่า ใครเห็นชอบกับยตินี้หรือไม่เห็นชอบนะแนวโน้มออกมาไม่เห็นชอบ
ครับ ครับ
นะแต่ได้อภิปรายก่อน
ก็จะแพ้ซ้ำอีกจะแพ้ซ้ำอีกครับ
แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ย พอยตินี้ พอไม่ผ่านเนี่ยเสนอชื่อคุณพิธาไม่ได้เหมือนกันนะ
ครับทีนี้เขาไปตีความอย่างนี้ครับว่าถ้าเขาเสนอประกบมันจะเป็นเหตุการณ์เปลี่ยนแปลง
ยติใหม่ อ๋อ
<laughs> เหตุการณ์เปลี่ยนแปลงฮะ
เฮ้ย อันนี้เป็นแง่มุมสีกฎหมายแบบศรีธนญชัยหรือเปล่าเพราะมติของสภาเนี่ยเขาบอกว่าเสนอยติชื่อเดิมไม่ได้แล้ว
ครับ ครับ
นี่เขาบอกว่าอ๋อชื่อเดิมแต่มันเป็นเรื่องใหม่เหรอ
เป็นเรื่องใหม่เหตุการณ์เปลี่ยนแปลงแล้วให้ประธานสภาชี้ว่านี่เป็นเรื่องใหม่
อ๋ อได้ด้วยเหรอ ได้ด้วยเหรอ
<laughs> เขาบอกว่าข้อบังคับข้อที่41เปิดช่องไว้เขาว่างั้น
อ๋อ
ครับ
แล้วประธานสภาไม่ใช่คนของก้าวไกลเขาจะชี้ให้ไหมล่ะ
<laughs> ครับ
เพราะก้าวไกลก็ไปด่าประธานเยอะนะเขาจะชี้ไหม
ใช่ครับ ไม่
<laughs> สรุปว่า
เพราะว่าอาจารย์วันนอร์เนี่ยหลายครั้งถ้าจับคำพูดดีๆเนี่ยคือแกบอกเลยว่าเสนอชื่ออีกไม่ได้แล้วในสมัยประชุมนี้นะฮะ
ไม่ได้แล้ว นะก็อาจจะต้องเสียเวลาในเรื่องนี้สักชั่วโมง2 ชั่วโมงนะ
ครับ
ต้องยอมเขาต้อง154
ครับ
51 drop ไป2ใช่ไหม
ครับ
ก็เหลือ149 นะครับเขาก็เป็นพรรคใหญ่สุดในสภา
ครับ ใช่ครับ
นะครับก็ต้องยื่นต่อนะครับทีนี้ก้าวไกลเนี่ยมติชัดเจนตั้งแต่วันที่15 สิงหาคมแล้ว
ครับ
ไม่โหวต แคนดิเดตของพรรคเพื่อไทย
ครับ
ไม่ว่าเป็นใครเพราะอะไรฮะ
เพราะว่าเป็นรัฐบาลผสมข้ามขั้วนะฮะแล้วก็เพื่อก้าวไกลเนี่ยแสดงจุดยืนว่าไม่ต้องการเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้เพราะขัดเจตนารมณ์ของประชาชนฮะ
ครับ ไม่กลัวแล้วว่าบอกว่า ทำอย่างนี้เนี่ยไม่ได้ปิดสวิตช์สว
ครับ
เพราะเขาบอกว่าก็เพื่อไทยเนี่ยอะไรนะทรยศต่ออุดมการณ์ประชาธิปไตยพันธมิตร
ครับ ครับ
ใช่ไหมที่จับมือกันแล้วไปเอาลุง
ครับ
ทั้งที่ร่วมกันให้สถาบันแล้วว่าไม่เอาลุง
ก็โทษกันไปโทษกันมา
โทษกันไปแน่นอนนะครับเอาละเราก็การเมืองไทยนะ
ครับ